ชนสร้างชาติฉะเชิงเทราและก็สมุทรปราการนะครับ วันนี้รู้สึก ดีใจ มากๆ แล้วก็ตื่นเต้นนะครับ ที่เห็นน้องๆมีความกระตือรือร้น มีความพยายามนะครับ ที่จะนำเสนอผลงาน เห็นว่ามียกอุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์มาเยอะแยะเลยนะครับ ก็อยากจะชมแล้วก็อยากจะ ได้เปิดประสบการณ์นะครับ ว่าแนวคิดไอเดียต่างๆของน้องๆเนี่ย เป็นเช่นไรนะครับ ก็ขอให้น้องๆแสดงความสามารถให้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ ต่อไปนี้นะครับก็จะขออนุญาตแนะนำกรรมการนะครับ กรรมการท่านแรกนะครับ เอ่อ ขอเรียนเชิญคุณ จุไลรัตน์นะครับ เหมสิรินะครับ กรรมการบริษัท Special Care Service จำกัดนะครับ ครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณวรัตยานะครับ วรัตเสวกนะครับ เลขานุการคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมในสภาผู้แทนราษฎรครับ ขอเรียนเชิญข้างหน้าเลยครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณประมินทร์อินทชูนะครับ กรรมการบริหารสภาอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ขอเสียงปรบมือครับ ครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณสุรศักดิ์ศรีพิบาลที่ปรึกษาและพัฒนาศักยภาพบัณฑิตครูอาสาของสถาบันเพื่อการสร้างชาติครับ ขอเสียงปรบมือครับ ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขออนุญาตทุกท่านนะครับ เชิญยืน เราจะมาร้องเพลงนะครับ ร่วมกันนะครับ เพลงชื่อเพลงความฝันอันสูงสุดนะครับ
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกร้องโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายไม่ให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เรรวนภาวะภวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาข้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติธรรมอันสดใส ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจคลาน นี่ มนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประชัน ยอมอาสันก็มาปอง เถิดท้องไทย